มาครับวันนี้เราก็มาเผาถ่านนะครับผมถ่านจากเตาซุปเปอร์ซันครับนี่ก็เริ่มใส่ไฟเข้าไปแล้ว ท่อกลางก็เปลวไฟก็จะเริ่มติดขึ้นมานะครับ จะสังเกตนะครับด้านบนนี้จะไม่มีควันเลยครับผม จะเห็นเป็นเปลวไฟ ก็คือไม้ด้านในนี่ก็ค่อยๆกำลังคลายแก๊สนะครับ คลายแก๊สแล้วก็ หมุนขึ้นไปครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าครับจะมาเปิดเตาให้ดูครับ มาดูซิว่าถ่านจากเตาซุปเปอร์ซันถ่านที่เผาสดๆครับ จะมีลักษณะเป็นอย่างไร เดี๋ยวรอชมกันอีกทีตอนเช้านะ กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเปิดเตาซุปเปอร์ซันนะครับผม ที่ท่านฤาษีเผาไว้เมื่อวานครับมาดูซิว่าถ่านจะเป็นยังไงบ้าง นะครับท่านฤาษีก็กำลังจะเปิดเตา พอดีครับ
พอดีเมื่อวานนี้เผาเผาฝนตกต้องใช้กำมังนี่งวม ถ่านเราไอเตาเราไม่โดนฝนมันก็จะไม่ผุมันจะทน ไอ้ที่บอกผุๆนั้นปล่อย ปล่อยอันนี้ออก แล้วฝน ฝนโดนฝน ทำให้เตาเราขึ้นสนิมเราผุง่าย
อืม
ถ้าเราเอานี่ครอบอย่างนี้ มันจะไม่ผุ
เผาเสร็จก็ครอบไว้
เออเผาเสร็จสองชั่วโมง มันเย็นแล้วเราก็เอานี่ครอบ ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่เป็นไรถ้าฝนตกถึงครอบไว้
อืม
กันฝน
กันฝน
นี่เรามาเปิดกัน นี่ตอนเราที่ ตอนจะเผาเนี่ยเราเอาดินปิดนี่ ดินปิด เผา จุดประมาณไม่ถึงชั่วโมงก็ติดแล้วนี่
อืม
แล้วเราทำแบบนี้ ว้าว
ดูสิเราจะเปิดเตาครับ
นี่ เปิดเตาก่อน
มาดูถ่านไร้ควัน จากเตาซุปเปอร์ซัน
ถ่านแรงดี เวลาทำอาหารไม่ต้องเติมบ่อยเติมใส่ครั้งเดียวเลย
อืม
ทำได้ตลอดถ่านแรง
ถ่านจะแรงกว่าที่เราเผาแบบ
ใช่
กบดิน
แรงกว่า แล้วก็ทนกว่า
อันนี้เราใส่ดินเพื่อให้มันเก็บความร้อนได้ดีครับ
ใช่
ใส่ดินด้านบน ด้านข้างนี้ก็จะเป็น สวนลิ้นจี่ครับผม
สวนลิ้นจี่ป้าออนี่เอา เตามา ติดตั้งเลยที่สวนลิ้นจี่ป้าออนี่
อืม
เวลาแต่งกิ่งก็เอาใส่เลยนี่
ที่สวนลิ้นจี่ของป้าออครับผมแต่งกิ่งเสร็จก็ เอามาใส่เตา
อ่าเตานี่มันเตาประจำสวนเลยเนี่ย เวลาป้าออมาจะได้มาปิ้งมาย่างเนี่ย
อืม
ดีเลยถ่าน
ท่านฤาษีเผาถ่านไว้ให้ปอเรียบร้อยครับ เวลามาเยี่ยมสวนก็มาปิ้งมาย่างได้ แต่งกิ่งแล้วก็เผาแต่งกิ่งแล้วก็เผา
เพราะ มันมีต้นตายด้วยเพราะ ปีหกสามมันแรง
อืม
ลิ้นจี่ตายหลายต้นอยู่สวนอื่นตายหมดแต่ของเราตายเป็นบางส่วน
นะครับของเรา ยังอยู่ดี
ของเรายังอยู่แต่ตายเป็นบางส่วนฝั่งนี้
มารุ้นกันครับว่าถ่านจากเตาซุปเปอร์ซัน
จะเป็นถ่านหรือจะเป็นไม้เหมือนเดิมแต่ว่าพอแก๊สหมดเราไม่ต้องไปทำอะไรมันดับเองมัน
อืม
ดับเองไม่ต้อง ไปกังวล ใช้นานใจทนถ้าไม่โดนน้ำถ้าเราเอากระมังครอบ ว้าว อืม ถ่าน ไม้ตายไม้ผุไม้อะไรก็ใส่ ได้หมดแล้วเนี่ย ถ่านสวย เนี่ย ได้ประมาณเกือบสองกระสอบ
สองกระสอบ
อืม กระสอบหนึ่งที่เขาขายกันสองร้อยห้าสิบเตาหนึ่งทำอาหารเสร็จ สองสามอย่างไม่ต้องเติม
อันนี้ขายอยู่ใช่ไหมท่าน
ฮะ
ขายไหม ถ้ามีคนมาซื้อ
ก็ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ขาย
อืมทำใช้เองมากกว่า
<laughs> ทำไว้ใช้เอง เพราะว่ามันใช้ดี แสงถ่านนี่จะ นั่นแรง แล้วก็ไฟเสมอ ไม่ต้องเติมบ่อย เตานี้จุดติดดีนี่ ไม่ถึงชั่วโมงก็ติดเตานี่
อืม
มันทำอัตราส่วนมันได้
เตาที่เราทำให้คุณผู้ชมดูเมื่อคลิปที่แล้วอะครับ
ใช่
คือวัดระยะอะไรมันได้หมดนะครับเตานี้เผาติดง่ายติดไวมาก
เออ อันอันก่อนนั้นไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ติดไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เตานี้ติดดี
อืม ทำมาสองเตาละ
ว้าว
วันนี้ก็มาเปิดถ่านจากเตาซุปเปอร์ซันครับให้คุณผู้ชมดู ยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ